สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแชร์แนวคิดของผมนะครับ ว่าผมทำธุรกิจ WhaleNFT ยังไง นะฮะแนวคิดของผมคือ สมัคร เองสมัครตัวเราก่อนนะครับ1เม็ด ใช้เงิน5ดอลลาร์ถูกไหมครับ5ดอลลาร์ นะฮะแล้วเราก็เอาเม็ดหนึ่งเนี่ย แนะนำ นะครับแนะนำใน1แนะนำ2นะครับพอเราแนะนำ2คนปั๊บ ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ใช้5ดอลลาร์อันนี้ก็ใช้5ดอลลาร์ แนะนำ2ปั๊บเนี่ยเงินก็จะวิ่งเข้าเรานะฮะ 2.25 ดอลลาร์ นะครับ เนี่ยพอเรามี2คนปั๊บเนี่ยเรา up rank ได้แล้ว up rank เนี่ยเราก็เป็น rank 2แล้ว เนี่ยเราก็จะได้เงินเข้าวิ่งเข้ากระเป๋าเลยนะครับแบบ auto 2.25 เสร็จแล้วเราก็แนะนำต่อ แนะนำเองเอา1เนี่ยฮะแนะนำก็จะมาต่อตรงนี้3 4นะฮะ5 6เนี่ยเม็ดละ5ดอลลาร์อันนี้ไม่ต้องคิดเดี๋ยวมาคิดทีหลังเอาตอน up rank ก่อน up rank ปั๊บพอ3กับ4มา1 1ก็จะได้รับเข้ากระเป๋า1เลย 2.25 รับ2 2ก็จะได้รับเนี่ยพอ5กับ6มา2ก็รับ 2.25 อย่างเงี้ยนะ 2.25 โอเค ทีนี้ปั๊บต่อไปเอา1แนะนำนะฮะเพราะมันจะเกี่ยวเนื่องกับ4 level reward ด้วยเพราะเมื่อไหร่ที่เนี่ย ขึ้น rank 4 rank อะไรเนี่ย เงิน4 level reward ก็วิ่งหาเราคนเดียวดูแลง่าย นะแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้แนะนำมาเราก็ต้องดูแล3กระเป๋าอย่างนี้ แต่ใช้ตัวนี้แนะนำตอบอีกแล้วก็ต้องดูแลทั้งหมดเลยแต่เนี่ยถ้าเราเอาตัวนี้แนะนำตัวเดียวเนี่ยเราก็ จะดูแลแค่กระเป๋าเดียว4 level reward มันจะวิ่งเข้าหาเราคนเดียว เราก็เลยใช้ตัวนี้แนะนำตลอดไป นะฮะต่อไปนะ5 6ตัวนี้3ก็เป็น7กับ8 4ก็เป็น9กับ10นี่11 12นี่13 14ใช่ไหมครับรวมแล้วทั้งหมดแหละ15รหัส15รหัสคูณ5ดอลลาร์ก็คือ75ดอลลาร์ นะครับแต่ทีเนี้ยเราจะมีรายได้คืน จากเนี้ยฮะจากระบบ อันนี้ได้2นี่2นี่2อ่ะทีนี้ตัวเลข3ก็ได้2 2 2.25เหมือนกัน4ก็ได้เหมือนกันเพราะมี2เม็ดมาต่อ นะ2เม็ดมาต่อไม่ต่อก็ได้เท่ากันนะฮะ 2.25 2.25 2.25 ทีเนี้ยเราก็จะมานับดูว่า 2.25 มีกี่เม็ด1 2 3 4 5 6 7เท่ากับเรามีรายได้กลับเข้ามาเนี่ย 2.25 คูณ7เม็ด นะฮะทีเนี้ย ไอ ตัวเนี้ยก็จะเป็นเลเวล2หมดใช่ไหมหรือว่า2 2 2 2ถูกไหมฮะอันนี้ยังไม่เป็น3นะ2ก่อนพอ2ปั๊บเนี่ย up level 2ปั๊บมันก็จะวิ่งขึ้นไป2ชั้นถูกไหม up level 2ก็วิ่งไป2ชั้น1 2ไอเนี้ย ตัวเราเนี่ยก็จะได้ 2.7 ต่อ1รหัสเนี่ย มัน up rank 2ทั้ง4รหัสเลย เราก็ได้คูณ4 2.7 คูณ4ก็กลายเป็น10 7 4 28 10คูณ 10.8 ดอลลาร์ อันนี้เรามาคำนวณ 2.25 คูณ 7 เป็นเงินเท่าไหร่ เท่ากับ 15.75 นะครับ 2.7 คูณ 4 เท่ากับเท่าไหร่ 10.80 รวมแล้ว 25 26 เหรียญ 55 สตางค์ จากเงินลงทุนเท่านี้75 ดอลลาร์ลบกันเท่ากับเราใช้เงินทั้งสิ้น48 ดอลลาร์จุด45เนี่ยฮะ คูณเงินบาทตีที่32นะครับ32เป็นเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองคิดดูก่อน 1,174 บาท
32.5
นี่ 32.5 โอเค อันนี้ก็เป็น rank 1 rank 1 rank 1อันนี้เป็น2 2 2 2 2 2เรา up rank 3แล้ว เพราะเรามีชั้นที่2 4 เมตร ได้ 2.75 4 เมตร นะฮะเนี่ยแนวคิดผมก็ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันคุ้มค่ายังไง เงิน 1,500 บาท เท่ากับเราไปกิน ร้านอาหารในห้างสักหนึ่งมื้อ ซึ่งเรากินแล้วก็หมดไปถูกไหมฮะ เราไปลงทุนอะไรได้ไหมฮะ 1,500 บาทฝากธนาคารได้ดอกเดือนเท่าไหร่ฮะ น้อย ถูกไหมฮะ ไม่ได้เลย 1,500ไปทำอะไรก็ไม่ได้ฮะไปเปิดธุรกิจอะไรก็ไม่ได้ฮะแต่เราเอาเข้ามาเปิดธุรกิจในนี้สิ่งที่ได้คือ เรามีรหัสเพื่อรับ bitcoin นะครับเพราะทุกๆ6เดือนเนี่ยบริษัทก็จะแจกแจง bitcoin ให้ตาม rank ไอเนี่ย rank 3ก็ได้ bitcoin ของ rank 3ไอนี่ rank 2 5รหัสก็ได้ bitcoin ของ rank 2อีก5รหัส ไอนี่ rank 1 8รหัสก็ได้ bitcoin ของ rank 1 8รหัสเนี่ยได้ทุกๆ6เดือน เนี่ย เสร็จแล้วไม่พอ15รหัสเนี่ย15รหัสเลยฮะ ก็สามารถชิงโชคได้อีกเพราะมันมีทุกๆ15วันมีเลข6ตัว4ตัว3ตัว2ตัวเนี่ยแล้วก็มีสิทธิ์ชิงโชค15รหัสเลย แต่สิ่งที่ดีกว่าคือถ้าเกิดเราซื้อหวยรัฐบาลหรือหวยอะไรเงี้ยเราซื้อไป 1,500 เราก็หายไปเลยถูกไหมฮะ ประมาณใบละ100แต่เนี้ยเราซื้อไว้ทีเดียวแต่เราชิงโชคได้ทุกๆ15วันไปตลอดกาลนานเทิน คุ้มไหมครับเนี่ยเงินแค่ 1,500 เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้แต่เอามาอยู่ในระบบนี้เราหารายได้ได้เรื่อยๆถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งถ้ารางวัลที่หนึ่งมีหลักแสนล่ะ คุ้มไหม ไม่ต้องหลักแสนละหลักหมื่นคุ้มไหม คุ้มแล้วเสร็จแล้วไม่พอ ถ้าเกิดมีรหัสเกิดขึ้นอีกโดยไม่รู้ใครโยนลงมา ตรงนี้ก็มีรายได้อีกหมายเลข7ก็มีรายได้อีกโยนลงมาหมายเลข8ก็มีรายได้อีกหมายเลข3ก็มีรายได้มันก็ up rank กันไปเรื่อยๆรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอตำแหน่งขึ้นคุณก็ได้ CD Reward อีกโอ้โหไม่รู้ คุ้มมหาคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์ของผมประมาณเท่านี้แนวคิดของผมนะครับ งั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ